การฝึกรู้ลมหายใจในอานาปานสตินั้นพระพุทธเจ้าท่านให้เริ่มจากการมีสติหายใจออกมีสติหายใจเข้า ฟังดูเผินๆเหมือนจะง่ายนะแต่ความจริงเราไม่เข้าใจว่าแค่มีสติรู้ธรรมดาธรรมดานั้นเป็นอย่างไร ส่วนใหญ่จะไปจงใจอย่างแรงกันคือทันทีที่นั่งหลับตาได้ก็บังคับตัวเองทันทีให้เพ่งเข้าไปจับแน่นที่ลมหายใจหรือไม่ก็กดความคิดไว้ไม่ให้ฟุ้งซ่านกับทั้งรอคอยคาดหวังว่าเมื่อใดจิตจะสงบสักที ซึ่งนั่นก็จะเป็นเหตุให้เกิดความกระวนกระวายหรือรู้สึกอึดอัดสภาพของจิตจะคับแคบแล้วก็ทึบทึมลงทันที ยิ่งบังคับตัวเองเท่าไหร่ ในอาการอย่างนั้นก็จะยิ่งเคร่งเครียดมากขึ้น ทางที่ถูกแล้วเรามาเตรียมความพร้อมจะมีสติรู้ลมหายใจเข้าออกกันก่อน เริ่มต้นเลยให้นั่งหลังเอนพิงพนักสบายๆบนเก้าอี้ วางเท้าราบกับพื้นวางมือราบกับหน้าตัก ปิดตาลงเพื่อตัดเครื่องรบกวนสายตาออกไปก่อน จากนั้นสำรวจดูว่าฝ่าเท้าที่วางราบกับพื้นมีอาการงองุ้มหรือว่าแผ่ราบในอาการผ่อนพัก จะเห็นได้ชัดนะว่าถ้าจิตใจยังฟุ้งซ่านหรือว่าเคร่งเครียด กล้ามเนื้อฝ่าเท้าจะเคร่งแข็งแข็งไปด้วย แต่เมื่อเราผ่อนคลายกล้ามเนื้อฝ่าเท้าออก ใจก็จะพลอยคลายจากอาการเคร่งเครียดหรือว่าฟุ้งซ่านอึดอัดไปด้วยชั่วขณะหนึ่ง นี่ก็แสดงให้เห็นนะว่าฝ่าเท้าเนี่ยไม่ได้เป็นอวัยวะรับน้ำหนักตัวอย่างเดียวแต่มันยังเป็นเครื่องสะท้อนได้ด้วยว่าจิตใจของคุณมีอาการฟุ้งซ่านมีอาการเคร่งเครียดอยู่หรือเปล่า เมื่อฝ่าเท้าผ่อนคลายดีแล้วพื้นจิตพื้นใจสบายแล้วก็ให้สำรวจในขั้นต่อมาว่าฝ่ามือที่วางราบอยู่กับหน้าตักนั้นมีอาการผ่อนพักอยู่หรือว่ามีอาการกำเกร็งถ้าหากว่าฝ่ามือมีอาการผ่อนคลายออกสบายเท่ากับฝ่าเท้าคุณจะรู้สึกสบายครึ่งตัวขึ้นมาทันที จากนั้นก็ให้สังเกตนะว่าทั่วทั้งใบหน้าของคุณมีอาการเคร่งๆอยู่หรือเปล่า ทั่วทั้งใบหน้าเนี่ยนะถ้าหากว่ามันมีอาการผ่อนพักมีอาการสบายจริงๆเนี่ยหว่างคิ้วจะไม่ขมวดแล้วก็ขมับจะไม่ตึง บางคนถึงแม้รู้ตัวว่าหว่างคิ้วขมวดอยู่ก็ไม่สามารถคลายได้ง่ายๆเหมือนกับฝ่าเท้าและก็ฝ่ามือนะ อุบายวิธีง่ายๆก็คือให้ย้อนกลับไปดูใหม่ว่าฝ่าเท้ามันเคร่งขึ้นหรือเปล่าฝ่ามือมันกำขึ้นหรือเปล่าถ้าหากว่าฝ่าเท้ากับฝ่ามือมีอาการผ่อนคลายอีกครั้งหนึ่งก็ให้ย้อนกลับมาสังเกตว่าหว่างคิ้วมันคลายลงบ้างหรือเปล่าความรู้สึกหนักๆตึงๆที่หน้าผากมันคลายลงบ้างหรือเปล่านะถ้าหากว่าคุณผ่อนคลายจริงๆอาการขมวดที่หว่างคิ้วก็จะปล่อยคลายตามไปด้วย คุณจะพบว่าเมื่อทั่วทั้งใบหน้าผ่อนพักเต็มที่พร้อมทั้งฝ่าเท้าฝ่ามือที่มันมีอาการผ่อนคลายไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งกำเกร็งอยู่เลย จะเกิดความรู้สึกสบายทั้งตัวขึ้นมานั่นเพราะว่ากล้ามเนื้อทั้งหมดในร่างกาย มันผูกอยู่กับฝ่าเท้าฝ่ามือแล้วก็ใบหน้านี่เอง พอผ่อนคลายฝ่าเท้าฝ่ามือแล้วก็ทั่วทั้งใบหน้า ได้นะไม่ว่าจะน่องไม่ว่าจะแขนไม่ว่าจะหัวไหล่หรือว่าที่ต้นคออะไรมันก็ผ่อนคลายตามไปด้วย ทีนี้เรามาดูต่อไป พอสบายทั้งตัวขึ้นมาได้ใจมันก็พลอยสบายตามไปด้วย ใจที่มีอาการสบายเป็นยังไงมันมีอาการเปิดกว้างไม่คับแคบไม่เพ่งเล็งไม่เคร่งเครียด ใจที่สบายนะมันมีความชุ่มชื่นอยู่ในตัวเอง ลักษณะใจที่สบายนี่แหละพร้อมจะเป็นสมาธิ ลักษณะใจที่สบายนี่แหละพร้อมที่จะมีสติเข้าไปรู้นะลมหายใจอย่างพอดีพอดีทีนี้อุบายเพื่อที่จะไม่ให้เผลอเข้าไปเพ่งลมหายใจแน่นเกินไป นะแทนที่เราจะไปจับลมหายใจทันทีเนี่ย ก็เหมือนให้ถามตัวเองว่าขณะนี้สำรวจเข้าไปนะร่างกายมันต้องการลมหายใจเข้าหรือว่าต้องการลมหายใจออกหรือว่าต้องการที่จะหยุดลมอยู่มันมีอยู่แค่3ภาวะนี่แหละ ถ้าหากว่าร่างกายต้องการลมเข้า มันจะรายงานออกมามันจะฟ้องตัวเองออกมาว่ามีความรู้สึกขาดลมขึ้นมาก่อน ตอนที่รู้สึกขาดลมแล้วค่อยๆลากลมหายใจเข้ามาอย่างนั้นเรียกว่าเป็นความพอดีของร่างกายตามธรรมชาติของร่างกาย ถ้าหากร่างกายยังไม่ทันรู้สึกขาด แล้วเราไปเร่งลากลมหายใจเข้ามาแบบนั้นเรียกว่าหายใจตามอาการอยาก มันมีอาการเร่งรีบมันมีอาการกระวนกระวายทางใจเป็นตัวนำ ร่างกายก็จะเกิดความรู้สึกอึดอัดเป็นผลลัพธ์ตามมา พอลมหายใจมันเข้าพอดีกับความต้องการตามธรรมชาติของร่างกายไม่ใช่ไปเอาตามความอยากของใจ ใจก็จะทำตัวเป็นเพียงผู้รู้ผู้ดูไม่ใช่ไปเป็นผู้อยาก ผู้เร่งหรือว่าผู้มีอำนาจควบคุมลมหายใจใดๆจากนั้น เช่นกันเวลาที่ลมหายใจถูกลากเข้าไปจนสุด แล้วเราเกิดความรู้สึกว่าอึดอัดขึ้นมา พร้อมที่จะให้ร่างกายมันระบายมันผ่อนคลายลมหายใจออกมาตามธรรมชาติจิตก็จะทำตัวเป็นผู้รู้ผู้ดูผู้มีอาการผ่อนพักตามร่างกายไปด้วยเช่นกัน หลังจากที่ลมหายใจถูกระบายออกไปจนสุด ถ้าหากว่าเราไม่มีอาการเร่งไม่มีอาการรีบไม่มีอาการอยาก เราจะพบว่าร่างกายสามารถอยู่ได้ของมันเองสบายๆอีกพักหนึ่งโดยไม่ต้องพึ่งพาลมหายใจ ร่างกายก็อยู่ของมันเบาๆสบายๆไปได้ใจก็อยู่ในฐานะผู้รู้ผู้ดูเบาๆสบายๆไปได้เช่นกัน จากนั้นพอมีความรู้สึกขาดลมขึ้นมาครั้งใหม่เราค่อยเรียกเอาดึงเอาลมหายใจระลอกต่อไปเข้ามา นี่อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นผู้มีสติรู้ลมหายใจเข้าเป็นผู้มีสติรู้ลมหายใจออก ไม่ใช่เป็นผู้อยากให้ลมหายใจเข้าไม่ใช่เป็นผู้อยากให้ลมหายใจออก ในประสบการณ์ภายในคุณจะเห็นเหมือนกับลมหายใจผ่านเข้าผ่านออกผ่านเข้าผ่านออกนะโดยมีจิตเป็น ผู้รู้ผู้ดูอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลย
หลังจากฝึกสติจนพร้อมจะรู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกได้เป็นปกติแล้วเราจะสามารถรู้สึกถึงรายละเอียดอื่นๆของลมหายใจได้ทั้งหมดสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้ดูเป็นลำดับต่อมาก็คือ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ใจความโดยสรุปก็คือจะหายใจยาวหรือหายใจสั้นไม่สำคัญไม่มีอะไรผิดถูกไม่มีอะไรดีกว่าหรือแย่กว่าแต่สำคัญก็คือให้รู้ตามจริงในขณะหนึ่งๆว่าลมหายใจของเรามีความยาวหรือความสั้นแค่ไหน คนเราจะไม่หายใจยาวตลอดหรือสั้นตลอด แรกเริ่มถ้ารู้สึกขาดลมหายใจมากร่างกายก็ต้องการลากลมเข้ามาก หรือถ้ารู้สึกว่าลมเข้าไปเก็บอยู่มาก ก็อยากระบายออกมามากให้หมดเช่นกัน ทีนี้ต่อมาพอเริ่มรู้สึกอึดอัดเพราะการหายใจยาวร่างกายก็จะขอแค่ลมหายใจสั้นๆแทนทั้งเข้าสั้นและออกสั้น เมื่อสังเกตอยู่อย่างนี้เราจะเริ่มรู้สึกว่าความเป็นลมหายใจแต่ละครั้งไม่เหมือนเดิมต่างไปเรื่อยๆไม่ใช่ชุดเดียวกันและไม่สม่ำเสมอแสดงถึงความไม่เที่ยงได้อย่างชัดเจน และที่ไม่เที่ยงก็เพราะว่าเหตุปัจจัยของลมหายใจอันได้แก่ความต้องการทางกายนั้นแตกต่างไปนั่นเอง หลังจากรู้สึกถึงความไม่เที่ยงของลมหายใจได้ก็ถือว่าเราได้เห็นลักษณะต่างๆของลมหายใจเท่าที่ปรากฏให้รู้แล้ว ตรงนี้เองพระพุทธเจ้าตรัสให้ใส่ใจสังเกตว่าลมหายใจอันมีลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเข้าออกยาวหรือว่าสั้นก็ตามล้วนแล้วแต่ถูกรู้ถูกสังเกตโดยเราซึ่งเราณบัดนี้ก็คือจิตคือสติคือความคิดสังเกตนั่นเอง เมื่อรู้สึกอยู่อย่างนั้นว่าเราเป็นคนละส่วนกับลมหายใจเหมือนตัวเรากับลมหายใจแยกเป็นต่างหากออกจากกัน เราจะรู้สึกถึงภาวะความปรุงแต่งทางกายอื่นๆได้ พระพุทธเจ้าให้ใส่ใจสังเกตว่าเมื่อใจเราไม่หลุกหลิกอาการทางกายก็สงบระงับไม่กวัดแกว่งได้เช่นกัน และในอาการสงบระงับนั้นไม่ใช่เป็นไปแบบนิ่งๆทื่อๆแต่ว่าเป็นไปในแบบนิ่งสบายทรงตัวอยู่ได้ด้วยอาการผ่อนคลายของกายและใจนั่นเอง เมื่ออาการทางกายสงบระงับไม่อยากกระดุกกระดิกแล้วก็ไม่เมื่อยขบได้พักหนึ่งคุณจะเกิดความอิ่มอกอิ่มใจชุ่มชื่นสบายไปทั่วทั้งกายและใจ ที่ตรงนั้นพระพุทธเจ้าให้ใส่ใจสังเกตอยู่ว่าสิ่งที่ปรากฏให้รู้ได้ทุกครั้งที่หายใจเข้าและออกก็คือความมีปิติ บางคนอาจแค่อิ่มเอิบสบายบางคนอาจรู้สึกเย็นซ่านบางคนอาจรู้สึกซาบซ่า จะแตกต่างอย่างไรไม่สำคัญ สำคัญที่ขอให้ทราบว่าสิ่งเหล่านั้นเรียกว่าปิติ เป็นลักษณะของปิติที่เกิดขึ้นเรามีหน้าที่แค่รู้แค่ดูเฉยๆทุกลมหายใจเข้าออกเข้ารู้ว่าปิติออกรู้ว่าปิติไม่ใช่พอหายใจเข้าแล้วไปเร่งปิติให้แรงขึ้นหรือแกล้งลดระดับปิติให้น้อยลง หลังจากใส่ใจสังเกตปิติที่มาพร้อมลมหายใจเข้าออกระยะหนึ่งกระทั่งไม่ตื่นเต้นหรือยินดียินร้ายกับความมีปิติแล้วคุณจะเกิดความสงบระงับขึ้นอีกระดับ ตรงนั้นความเย็นกายเย็นใจจะปรากฏเด่นกว่าปิติ พระพุทธเจ้าก็ให้ใส่ใจสังเกตอยู่ว่าสิ่งที่ปรากฏให้รู้ได้ทุกครั้งที่หายใจเข้าและออกก็คือความสุขความสงบทั่ว หายใจเข้ารู้ว่าเป็นสุขหายใจออกรู้ว่าเป็นสุขรู้อยู่แค่นั้นโดยไม่ต้องไปหวงแหนความสุขแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวความสุขด้วย แค่ยอมรับตามจริงว่าเป็นสุขสั้นหรือยาวแค่ไหนก็พอแล้ว ทีนี้พอเป็นสุขสงบระงับได้ทั้งกายใจพักหนึ่งคุณจะสามารถรู้สึกถึงความปรุงแต่งทางจิต ไม่ว่าจะเป็นความฟุ้งซ่านความคิดอ่อนๆเป็นสายๆหรือความพะวงถึงเรื่องราวนอกตัวที่ให้ความรู้สึกเหมือนจิตยื่นออกไปเกาะเกี่ยวสิ่งอื่นอยู่ คุณจะเริ่มเห็นเหมือนความคิดปรุงแต่งเหล่านั้นเป็นต่างหากจากลมหายใจและจิต ก็ให้รู้ไปทุกครั้งที่หายใจเข้าและหายใจออกเห็นสักแต่เป็นความปรุงแต่งทางจิตรู้ตามจริงว่ามันแยกเป็นต่างหากจากลมหายใจและจิต เมื่อรู้อยู่อย่างนั้น เราจะเห็นทุกระลอกคลื่นความคิดที่มันเกิดขึ้น ว่ามันเกิดได้ก็ดับได้เป็นธรรมดา หลังจากเห็นว่าความคิดความปรุงแต่งทางจิตนั้นเกิดขึ้นได้แล้วก็ดับได้เป็นธรรมดาพักหนึ่ง คุณจะรู้สึกเหมือนกับความคิดความปรุงแต่งมันหายไปไม่เกิดขึ้นอีก จากนั้นพระพุทธเจ้าให้ใส่ใจสังเกตว่าจิตเป็นอย่างไรต่อ พอไม่มีความคิดปรุงแต่งพอรู้สึกว่างๆเหมือนไม่มีอะไรให้ทำหรือให้ดูอีกแล้วก็ขอให้ดูเข้าไปที่จิตนั่นแหละ พอไม่มีความคิดสิ่งที่เหลืออยู่ให้รู้สึกได้ก็คือภาวะของจิตทั้งหมดนั่นแหละคือภาวะของจิตจิตปรากฏเป็นอย่างไรก็ให้รู้ไปอย่างนั้นหายใจเข้ารู้อยู่ที่จิตหายใจออกรู้อยู่ที่จิตเช่นนี้นับได้ว่าเราอาศัยลมหายใจรู้เข้ามาถึงปิติสุขและจิตตามลำดับแล้ว ส่วนใหญ่จิตจะแสดงตัวเป็นภาวะนิ่งว่าง ก็ขอให้สังเกตว่านิ่งๆว่างๆนั้นบางทีก็โปร่งบางทีก็ทึบ บางทีก็ตั้งมั่นบางทีก็กระเพื่อมไหวเอาแน่เอานอนไม่ได้หรือบางคราวถ้าเหมือนไม่มีอะไรให้สังเกตเลยคล้ายกับว่างเฉยแล้วก็ไม่มีอะไรอื่นแทรกแซง ก็ขอให้สังเกตว่าแท้ที่จริงยังอาจมีความชอบใจหรือไม่ชอบใจเคลือบแฝงจิตอยู่ได้ ถ้ายังชอบใจหรือไม่ชอบใจได้นั่นก็คือจิตยังไม่ว่างจริงแล้ว